นิทานเรื่อง ปราสาทแห่งเวลาและผู้พิทักษ์ ในโลกมีปราสาทที่ลึกลับที่คุ้มครองความสงบสุขของโลก ปราสาทนี้เรียกว่า ปราสาทแห่งเวลา ภายในปราสาทมีนาฬิกาที่มีพลังที่สามารถควบคุมเวลา และสามารถไปใช้เป็นประโยชน์ต่อมนุษย์ได้ แต่ต้องมีการควบคุมพลังของนาฬิกานี้จึงจำเป็นต้องมีผู้พิทักษ์ มีรา เด็กสาวคนหนึ่งที่มีความสามารถพิเศษในการเข้าใจเวลา เธอถูกเลือกเป็นผู้พิทักษ์ปราสาทแห่งเวลา มิราต้องเรียนรู้ทักษะในการควบคุมนาฬิกาแห่งเวลา จะทำให้เธอสามารถควบคุมเวลาและป้องกันความไม่สงบสุขที่อาจเกิดขึ้นบนโลก ในการเรียนรู้ของมิรา เธอได้พบกับคริสตัน เขาเป็นสัตว์ที่ฉลาดและน่ารัก และยังมีพลังวิเศษที่สามารถแปลงร่างได้ และช่วยเสริมพลังให้แก่มิราได้ ไม่เพียงแต่นั้นเขายังเป็นที่ปรึกษาที่ดีสำหรับมิราด้วย มิราได้เรียนรู้ถึงความสามารถของตัวเองในการควบคุมเวลา ขณะเดียวกัน เธอยังได้สร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคริสตัน ทำให้เขากลายเป็นเพื่อนสนิทและคู่หูที่ดีของมิรา วันหนึ่ง มีผู้ก่อความวุ่นวายชื่อว่า คาลิโอ ที่ต้องการควบคุมนาฬิกาแห่งเวลาเพื่อเปลี่ยนโลกและควบคุมโลก คาลิโอจึงรุมโจมตีปราสาทแห่งเวลา มิราและคริสตันต้องร่วมมือกันเพื่อปกป้องนาฬิกาและปราสาท ในการต่อสู้นี้ มิราได้ใช้ความสามารถในการควบคุมเวลาเพื่อหยุดเวลาชั่วคราว ในขณะที่คริสตันใช้ความสามารถในการเปลี่ยนรูปร่าง เพื่อทำให้มิราสามารถต่อสู้กับคาลิโอได้ ในระหว่างการต่อสู้ มิราได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนๆของคริสตัน ก่อนที่คาลิโอจะสามารถขโมยพลังจากนาฬิกาแห่งเวลา มิรา คริสตัน และเพื่อนๆของคริสตัน ได้คิดแผนหยุดคาลิโอโดยใช้ความสามัคคี การร่วมมือ และความสามารถที่พวกเขามี เมื่อมิราใช้ความสามารถควบคุมเวลาเพื่อทำให้คาลิโอเคลื่อนตัวช้าลง คริสตันและเพื่อนๆของเขาตั้งตัวเตรียมตัวสำหรับการโจมตี ด้วยความร่วมมือร่วมใจกัน ทำให้พวกเขาสามารถชนะคาลิโอได้ หลังจากนั้น คาลิโอถูกคุมขังในปราสาทแห่งเวลา และทุกอย่างก็กลับสู่สภาวะปกติและสงบสุขอีกครั้ง หลังจากการต่อสู้ครั้งนี้ มิราได้เรียนรู้คุณค่าของการทำงานเป็นทีม การมีเพื่อนที่สามารถเชื่อถือและพึ่งพาได้ และการไม่ยอมแพ้ต่อความยากลำบาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า เราเห็นถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกัน และการเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง แม้จะต้องเผชิญกับความยากลำบาก และความไม่แน่นอนในชีวิต แต่ถ้าเรามีความมุ่งมั่น และสามารถช่วยเหลือกัน เราก็สามารถเอาชนะทุกอุปสรรคได้ นิทานเรื่อง การปกป้องป่าของสิงโตและผองเพื่อน ในป่าที่สวยงามที่อยู่ห่างไกลจากมนุษย์ มีสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่ หนึ่งในนั้นมีสิงโตที่เป็นผู้ควบคุมป่า และในกลุ่มสิงโตนั้นมีแม่สิงโตตัวหนึ่ง ที่ต่างจากสิงโตตัวอื่นๆ เธอมีจิตใจงดงามและเมตตาที่สุดในป่านี้ วันหนึ่งมีลูกสิงโตตัวหนึ่งเกิดมา ลูกสิงโตชื่อว่า ไซมอน ไซมอนเกิดมาจากแม่สิงโตใจดี ในสังคมที่เต็มไปด้วยกฎระเบียบและข้อห้ามของสิงโต ทำให้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงหรือเลือกสิ่งที่ต้องการได้ ไซมอนเกิดมาไม่เคยได้พูดคุยกับใครเลย เพราะว่าทุกคนจะเห็นว่าไซมอนเป็นลูกของแม่สิงโตใจดี ทำให้ไม่มีใครสนใจเขา แม้ว่าไซมอนจะไม่เคยได้พูดคุยกับใคร แต่เขามีความคิดสร้างสรรค์และมีความอดทน ไซมอนต้องการที่จะไม่เหมือนกับสิงโตทุกตัวในป่านี้ เขาต้องการเปลี่ยนแปลงและมีชีวิตอยู่ได้อย่างมั่นคง จนกระทั่งไซมอนได้เจอเพื่อนในป่า เพื่อนตัวนั้นคือหมี หมีตัวนี้ชื่อว่าบลู และไม่มีใครสนใจเขาเช่นกัน บลูพบว่าไซมอนเป็นลูกสิงโต และบลูเริ่มสนใจและอยากเป็นเพื่อนกับไซมอน ไซมอนและบลูเริ่มเป็นเพื่อนกัน โดยทั้งคู่มีความสนใจที่ต่างกัน ไซมอนชอบการสร้างสรรค์และเปลี่ยนแปลง ในขณะที่บลูชอบพักผ่อน ทั้งสองต่างเริ่มสอนสิ่งต่างๆให้กัน ไซมอนเริ่มสอนบลูในการหาอาหาร ในขณะที่บลูสอนวิธีการนอนหลับในป่าด้วยตัวคนเดียว ความสัมพันธ์ระหว่างไซมอนและบลูเริ่มดีขึ้น และต่างมีความสุขกับการใช้ชีวิตในป่ามากขึ้น ไซมอนเริ่มรู้สึกว่าการไม่พูดคุย ก็สามารถแบ่งปันความคิดและความรู้สึกได้ แต่วันหนึ่ง ไซมอนกลับได้ยินเสียงที่ไม่คาดคิด มีกลุ่มมนุษย์เข้ามาในป่าและเริ่มทำลายต้นไม้ในป่า ไซมอนรู้สึกไม่พอใจและเป็นห่วงความปลอดภัยของสัตว์ในป่า ไซมอนตัดสินใจว่าจะต้องทำอะไรเพื่อช่วยสัตว์ในป่านี้ โดยเริ่มวางแผนกับบลูเพื่อไล่มนุษย์กลุ่มนี้ออกจากป่าแห่งนี้ และเริ่มทำตามแผน พวกเขาได้รวบรวมสัตว์ป่าที่อยู่บริเวณใกล้ๆทั้งหมด เช่นช้าง เสือ งู และนก เพื่อขับไล่มนุษย์ออกจากป่า หลังจากนั้นพวกเขาได้แบ่งหน้าที่ให้กับสัตว์แต่ละชนิด เช่นช้างและเสือทำหน้าที่ปกป้องและขัดขวางการทำลายต้นไม้ ในขณะที่นกและงูจะทำหน้าที่สืบข้อมูลและเฝ้าระวังมนุษย์ เพื่อระวังการบุกรุกจากมนุษย์กลุ่มใหม่ ทุกอย่างเป็นไปตามแผนและพวกเขาเริ่มไล่มนุษย์โดยการส่งเสียงต่างๆ ทำให้มนุษย์ตกใจกลัวและเริ่มถอยออกจากป่าไป และไม่กล้ากลับมาที่ป่านี้อีก การกระทำของพวกเขาไม่เพียงแต่ได้ช่วยปกป้องป่าและสัตว์ป่าเท่านั้น แต่ยังสร้างความปลอดภัยและความสามัคคีทำให้ป่ากลับคืนความสงบสุขอีกครั้ง นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความร่วมมือกันสามารถนำไปสู่ความสำเร็จในสิ่งที่ต้องการได้ แม้จะต้องเผชิญกับอุปสรรคหรือความยากลำบาก แต่จะสามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้ นิทานเรื่อง การผจญภัยสู่โลกแห่งมหัศจรรย์ นานมาแล้วในป่า มีหมู่บ้านเล็กๆ มีเรื่องราวของหมู่บ้านที่ไม่เหมือนใคร พวกเขาเชื่อในความสามารถของพวกเขา ทุกคนสามารถเดินทางไปยังโลกมหัศจรรย์ได้ วันหนึ่งมีเด็กในหมู่บ้านทั้ง3คน พวกเขาชื่อว่า น้องเหมียว น้องไมาย และน้องมิ้น พวกเขาต้องการเดินทางผจญภัยเพื่อค้นหาโลกที่แสนวิเศษ พวกเขาเริ่มเดินทางโดยพวกเขาจะต้องผ่านป่าที่ลึกลับและน่ากลัว เมื่อเดินทางไปสักพัก พวกเขาได้พบกับสิงโตน้ำ เขาได้พูดถึงสถานที่ที่ค่อนข้างลึกลับและน่าสนใจที่อยู่ใต้น้ำ พวกเขาตัดสินใจที่จะดำน้ำลงไปเพื่อค้นหาสถานที่นั้น ขณะพวกเขาดำน้ำลงไป สิงโตน้ำได้ใช้พลังวิเศษให้เขาได้หายใจใต้น้ำได้ และสิงโตน้ำได้พาพวกเขาไปท่องโลกใต้น้ำที่สวยงามและน่าตื่นเต้น หลังจากที่ขึ้นมาจากน้ำแล้ว พวกเขาได้เดินทางต่อและพบกับนกยูง เขาบอกให้พวกเขาไปยังสวนที่มีสีสันที่สวยงามมาก สวนนั้นอยู่บนยอดเขา พวกเขาตัดสินใจว่าจะตามเส้นทางนี้ไป เพื่อค้นหาสวนสีสันนั้น พวกเขาเดินทางขึ้นเขาโดยมีนกยูงเป็นคนนำทางให้ และพวกเขาได้พบกับสวนที่สวยมากและมีความงาม ที่ล้อมรอบด้วยดอกไม้สีสันต่างๆที่สวยงามมาก หลังจากนั้น พวกเขาได้เดินทางลงเขาและมาถึงดินแดนแห่งความลี้ลับที่มีความน่าอัศจรรย์ ที่นี่พวกเขาได้พบกับแม่มด แม่มดได้สอนให้พวกเขารู้วิธีใช้เวทมนต์และมีประโยชน์ พวกเขาเรียนรู้เพื่อใช้เวทมนต์ในการค้นหาโลกแห่งมหัศจรรย์ ในที่สุด หลังจากเดินทางผ่านดินแดนต่างๆ พวกเขาก็มาถึงประตูที่นำไปสู่โลกแห่งมหัศจรรย์ น้องเหมียว น้องไมาย และน้องมิ้น ใช้ความสามารถที่พวกเขาได้เรียนรู้ระหว่างเส้นทางในการเปิดประตูนั้น และพวกเขาได้เข้าสู่โลกที่แสนวิเศษและมหัศจรรย์ ที่นี่พวกเขาได้พบกับสัตว์ประหลาดและต้นไม้ที่สูงถึงก้อนเมฆ นอกจากนี้ยังมีธารน้ำตกที่มีน้ำตกลงจากฟ้า และภูเขาไฟสวรรค์ ที่มีพลังสามารถป้องกันสิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามายังโลกแห่งมหัศจรรย์ พวกเขาสนุกสนานกับสิ่งที่พบในโลกแห่งมหัศจรรย์ และพวกเขาหลงรักในความสวยงามของสถานที่แห่งนี้ พวกเขาได้สำรวจเส้นทางต่างๆ ที่น่าสนใจและได้สร้างมิตรภาพกับสิ่งมีชีวิตที่พบระหว่างเส้นทาง สุดท้ายพวกเขาก็ตัดสินใจที่จะกลับบ้าน เพื่อนำความสุขที่พวกเขาได้สัมผัสในโลกแห่งมหัศจรรย์กลับไปสู่หมู่บ้านของพวกเขา พวกเขาใช้ทะเลเมฆที่เป็นสิ่งวิเศษที่อยู่ในโลกแห่งมหัศจรรย์ ที่สามารถเดินทางกลับบ้านได้อย่างรวดเร็ว เมื่อกลับถึงบ้าน พวกเขาก็ได้นำความสุขมาแชร์กับคนในหมู่บ้าน ทำให้หมู่บ้านเต็มไปด้วยความสุขและความประทับใจ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ถ้าเด็กๆมีความกล้าและความพร้อมที่จะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ เราสามารถเรียนรู้และปรับตัวให้เข้ากันกับสิ่งที่เจอได้ นิทานเรื่อง การผจญภัยในคำสาปแห่งความมืด เมื่อนานมาแล้ว โลกประสบกับสภาพอากาศที่รุนแรง จนทำให้แสงแดดไม่สามารถส่องสว่างลงมาบนโลกได้ โลกกลายเป็นเมืองที่มืดมิด ไม่มีแสงแดด สัตว์และพืชต่างๆ ต้องปรับตัวเพื่อรอดชีวิต ในเมืองที่มีปัญหาแบบนี้ มีเด็กคนหนึ่งชื่อว่าโลกิ เขามีความสามารถพิเศษ เขาสามารถสร้างแสงออกมาจากตัวเองได้ ผู้คนในเมืองจึงเรียกเขาว่า เด็กแห่งแสง โลกิจึงเป็นความหวังของทุกคน ในการนำแสงสว่างกลับคืนมาสู่โลก แต่โลกิรู้ดีว่า แสงสว่างในตัวเขายังไม่เพียงพอที่จะส่องสว่างทั่วโลก ดังนั้น เขาตัดสินใจที่จะเดินทางไปหาความรู้ใหม่ และพลังที่จะสร้างแสงสว่างมากขึ้น โลกิจึงเริ่มเดินทางผ่านป่าในความมืด ที่เต็มไปด้วยสัตว์ป่ามากมาย เขาเจอกับนกฮูกที่สามารถมองเห็นสิ่งต่างๆในความมืดได้ และได้รับความช่วยเหลือจากนกฮูก โลกิได้เรียนรู้เรื่องราวของโลกที่ไม่มีแสงสว่าง และได้เรียนรู้วิธีการมองเห็นในความมืดจากนกฮูก และนกฮูกได้มอบเม็ดแห่งแสงให้กับโลกิ ซึ่งถูกเก็บรักษาในป่ามืดแห่งนี้ นกฮูกอธิบายว่า เม็ดแห่งแสง มีพลังงานของแสงแดดที่ถูกเก็บไว้ และถ้าเราสามารถปลดปล่อยพลังงานนี้ได้ โลกจะสามารถสว่างสดใสได้อีกครั้ง การที่โลกิมีความสามารถพิเศษ จึงทำให้เขาสามารถรวบรวมพลังงานจากเม็ดแห่งแสง กับแสงสว่างที่เขาสร้างขึ้นเองได้รวมเป็นหนึ่งเดียว และตัดสินใจที่จะนำเม็ดแห่งแสงนี้กลับไปยังเมืองของเขา ตลอดทางโลกิต้องต่อสู้กับสัตว์ป่าที่ต้องการเม็ดแห่งแสง แต่ด้วยความกล้าหาญและไม่ยอมแพ้ เขาสามารถพาเม็ดแห่งแสงกลับสู่เมืองของเขาได้ เมื่อกลับถึงเมือง โลกิได้ใช้ความสามารถพิเศษของเขาเพื่อปล่อยพลังงานจากเม็ดแห่งแสง แสงก็สว่างขึ้นทันที แสงส่องสว่างไปทั่วทั้งเมือง ทำให้ผู้คนสามารถเห็นความสว่างอีกครั้ง เมื่อแสงสว่างได้กลับคืนมา ผู้คนในเมืองสามารถเริ่มสร้างชีวิตใหม่ได้ และพวกเขาไม่มีทางลืมความกล้าหาญของโลกิ ที่เขาได้สร้างแสงสว่างให้กับโลกที่ทุกคนคิดว่าจะต้องอยู่ในความมืดตลอดไป ด้วยแสงและความหวังที่กลับคืนมา ผู้คนเริ่มทำการเกษตร ปลูกพืชที่จำเป็นสำหรับการอยู่อาศัย และสร้างชุมชนที่สามารถอยู่รอดในโลกใบใหม่แห่งนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความหวังในตัวเราทุกคน แม้จะมืดมิดแค่ไหน แต่ยังมีแสงสว่างอยู่ที่ปลายทางเสมอ ด้วยความมุ่งมั่น ความกล้าหาญ และความอดทน เราสามารถสร้างโลกที่ดีขึ้นได้ แม้ในสภาวะที่ยากลำบากแค่ไหนก็ตาม นิทานเรื่อง กล้วยไข่กับมะม่วง ณ สวนแห่งหนึ่ง มีกล้วยไข่และมะม่วงอาศัยอยู่ในสวนที่เป็นของตัวเอง พวกเขาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่พวกเขาชอบที่จะมีการแข่งขันกันเสมอ ครั้งนี้ก็เหมือนทุกๆ ครั้ง พวกเขาได้ท้ากันแข่งขันเรื่องการเติบโต กล้วยไข่พูดขึ้นมาว่า ฉันเชื่อว่าฉันสามารถเติบโตได้เร็วกว่าเธอนะ มะม่วงยิ้มแล้วพูดตอบกลับไปว่า งั้นเรามาดูกัน ว่าใครจะเติบโตได้เร็วกว่ากัน พวกเขาตัดสินใจว่าจะแข่งขันกัน ใครที่เติบโตได้เร็วที่สุดจะเป็นผู้ชนะ หลังจากนั้นพวกเขาเริ่มทำการแข่งขันกัน ทุกๆวัน เขาทำงานอย่างหนักเพื่อรดน้ำให้กับตัวเอง กล้วยไข่มั่นใจในความสามารถของตัวเอง และมักจะมองลงไปที่มะม่วงที่ยังคงเติบโตไปอย่างช้าๆ แต่มะม่วงก็ไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้ ถึงแม้ว่าเขาจะเติบโตช้ากว่ากล้วยไข่ แต่เขาก็ตั้งใจและพยายามรดน้ำตัวเอง ทำทุกขั้นตอนอย่างดีเพื่อการเจริญเติบโตที่มั่นคง แต่ละวันผ่านไปอย่างรวดเร็ว กล้วยไข่เริ่มรู้สึกมั่นใจว่าตัวเองเติบโตได้อย่างรวดเร็วและจะเป็นผู้ชนะ เขาเริ่มไม่รดน้ำและเริ่มไม่ดูแลตัวเองเหมือนเดิม แต่ในขณะเดียวกัน มะม่วงยังคงทำงานอย่างยากลำบากทุกวัน และในที่สุดวันตัดสินก็มาถึง กล้วยไข่ถึงกับตกใจมาก เพราะว่าขนาดลำต้นของเขาไม่ได้มีขนาดที่เปลี่ยนไปจากเดิมเลย แต่เมื่อเขาหันไปมองดูที่ต้นมะม่วงกลับพบว่าลำต้นของมะม่วงได้มีขนาดใหญ่โตและสูงกว่าเขาอย่างชัดเจน เขาได้พูดกับมะม่วงว่า มะม่วงนายไปทำอะไรมา ทำไมตัวนายถึงได้มีขนาดสูงและใหญ่โตขนาดนั้น มะม่วงยิ้มแล้วกล่าวตอบกลับไปว่า การเติบโตของฉันไม่ได้มีแต่ว่าความสูงและความใหญ่อย่างเดียวนะ แต่มันยังมีการเติบโตที่มั่นคงและสมบูรณ์ ฉันอาจจะเติบโตช้ากว่านาย แต่ฉันก็เติบโตอย่างต่อเนื่องและมั่นคง กล้วยไข่เงยหน้าดูมะม่วงแล้วพูดว่า นายเป็นผู้ชนะแล้ว ฉันได้รับการเรียนรู้ที่ดีจากการแข่งขันครั้งนี้ ความสำเร็จที่ยั่งยืนมาจากความสามารถในการทำงานอย่างอดทน และจากนั้นเขาทั้งสองก็เติบโตไปด้วยกัน และพวกเขามีความรู้สึกที่ดี มีการเรียนรู้ที่ได้จากการแข่งขันครั้งนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความสำเร็จที่ยั่งยืนมาจากการทำงานอย่างมีวินัย ไม่ใช่การรีบร้อนหรือการคาดหวังผลอย่างรวดเร็ว และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราควรจะสนุกกับทุกขั้นตอนของการเติบโต ไม่ว่าจะช้าหรือเร็วก็ตาม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน และยังสามารถคอมเมนต์เพื่อของนิทานดีๆ ให้กับลูกหลานได้นะครับ